เฮ้
เราเสื้อน้ำเงิน
ปลาเหลียว
ข้าวไก่จน
การต้มนะครับ
ข้าวเลย
จัดการเลยเนาะ
ใส่ตัวนะห้าสิบ
เอา
เนี่ย
เอาไป
มันจะเหยียบรถแล้ว
ไหน
เอ้าที่ป้ายอยู่ไหนอะ
ไอ้ตู้ก็สนามป้าที่จ้างเนี่ย มาหาโลกแล้วก็หาละ
ไปอีกรอบนึง รอเล่น
อาบละ
เชื่อเข้าไปปูน
ฝนตก ฝนตกมันหนาวแล้ว
ข้างสะพานแล้วก็ออก
อืม
ไปไม่เลยจ้าเลย ไปไม่เลย เออ อ่ะองค์บากสอง
ใครหันหน้าจางเอานะ
ไปกันเลย
หน้ามันเป็นได้ว่าอลังการแค่หัน
เอ๊ะ